สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เสกโลโซไม่อยู่เฉย โพสต์แสดงความคิดเห็นปมกันมินแซม สั่นสะเทือน ถึงวงการบันเทิงอย่างมากกับประเด็นของกันกันตถาวร มินพีชยา และแซมยุรนันท์โดนคดีดิไอคอนกรุ๊ป พร้อมบอสอีก สิบห้า คนที่ตอนนี้ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเสกโลโซโพสต์ภาพข่าวที่มีณวัฒน์ อิสรไกรศีล กันกันตถาวร มินพีชยา และแซมยุรนันท์พร้อมเขียนข้อความเพิ่มเติม แสดงความคิดเห็นส่วนตัวบอกว่า เขาพลาดไปแล้วก็อย่าไปซ้ำเติมพวกเขาเลย เราคนบันเทิงด้วยกันรักกันไว้ดีกว่านะครับ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ต่อเพียบ